สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ กับการเล่น พี วี พี นั่นเอง บางคนอาจจะตกใจว่าทำไมอยู่ดีๆเปิดมาแล้วเป็นหน้าจอนี้นะคะ พอดีว่ากดเข้ามาใน พี วี พี แล้วก็ลีกอัปเกรดเฉยเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นลีกที่เราเคยขึ้นไปแล้วนะ มันก็ขึ้นขึ้นตกตกอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นต่อ ก็สำหรับใครที่ฝากโปรโมท ไอ ดี ของตัวเองนะคะ Kukku ก็จะขึ้นให้ต้นคลิปอย่างที่เห็นไปนะ ใครที่ เคยส่งภาพมาแล้วกูยังไม่ได้ขึ้นเนี่ย ก็อาจจะส่งซ้ำมาอีกก็ได้นะ เพราะคือจริงๆลบแชท ไลน์ไป เพราะว่าเครื่องมันอืดมากนะคะ <laughs> ถ้าไงส่งมาใหม่ละกันเนาะ ก็จะพยายามทยอยลงให้เรื่อยๆละกันนะคะ ถ้าไม่ลืม เน้นย้ำเลยจริงๆ เป็นคนขี้ลืมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ทวงได้ก็ทวง <laughs> โอเค มาเล่นกันต่อ ตอนนี้อยู่ใน แพลตินัม สาม นะคะ อันดับที่ แปดสิบเจ็ด นะ วันนี้อาจจะเห็นว่าเหลือขนนก ไม่เยอะเพราะว่าเล่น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 หยุดหยุดเล่นบ้าง เล่นบ้าง หยุดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มาเรามาเล่นต่อ เมื่อไหร่จะขึ้นแพลตินัมสองสักทีเนี่ย คืออยากขึ้นแล้วอะ อยากขึ้นแล้ว โอเค ช่วงแรกนะคะ เราก็จะ ขอ อัพผลึกหน่อย เนาะ แล้วก็กดเอาตัวตัว เสือขาวออกมาเยอะหน่อยว่าไหม จะดีกว่านะคะ อืม เนื่องจากว่าเมื่อกี้นางแช่เราไปแล้วนะ เราก็เลยแช่กลับนะคะ ต้องแช่กลับกันบ้างนะจุดนี้ พัดมาใช่ไหมเมื่อกี้นางพัดมา เคจัดไป พัดมาพัดกลับไปค่ะ นางอมตะอยู่นี่แน่ อมตะหายแล้วก็กดเฮลไฟไปเลย คือเมื่อกี้น้องมะนาวใช้ skill อยู่นะคะ มี skill อมตะ เพราะฉะนั้นเราเลยยังไม่กดแน่ เราต้องมีแบบเทคนิคเทคนิค เกือบแล้ว เกือบแล้ว ประเดิมด้วยชัยชนะ ช่วงนี้มีน้องๆหลายคนทักว่าพี่กูโหดขึ้นนะครับ แน่นอนน้อง เวลาเราเล่นเราก็ต้องดีขึ้นใช่ปะ ช่วงนี้เลยศึกษาเกียร์รัวๆนะคะ ชนะแน่นอน แล้วก็เฉลยจากคนที่เราที่ถามไปนะคะว่า เอ่อ กุ๊กกูเปลี่ยนตัวในทีมนะคะ เป็นตัวอะไรก็มีน้องๆตอบมาถูกกันทั้งนั้นเลย <laughs> ทุกคนเก่งมากนะ ก็คือเปลี่ยนตัวนี้ค่ะนี่ เอา King Brown ออกไปนะคะ เอาน้องซินดี้เข้ามานะคะ เนื่องจากว่า King Brown เนี่ย รู้สึกว่าพอมันใช้เพชรผลึก พอมันใช้ผลึกเยอะอะ เราไม่ค่อยได้กดมันออกมาใช้ค่ะ ก็เลยเอาออกไปค่ะ พอเป็นตัวซินดี้อะ รู้สึกว่าเราได้กดออกมาใช้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันใช้ผลึกน้อยกว่า นั่นเองนะ คนนี้ โหดอยู่เหมือนกัน <laughs> คิดดีแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย คิดดีแล้วใช่ไหมฉันเนี่ย ขอเอาตัวนี้ออกมาเลยได้ปะ คือ ดูเก่งอะ มีทั้งน้องรัน มีน้องรันด้วยนี่ใช่ไหม เห็นแวบๆเหมือนจะมีน้องรัน แล้วก็มี เอ่อ มะนาว น้องมะนาว มีทีเล็ก มีตัวใหม่ มีเยอะแยะไปหมด เอ้ย มีไฮบาระ เอ้ย หรือว่าไม่ได้มีน้องรัน วิ่งไปลูก วิ่งกลับไป วิ่งกลับไป โอเค สีทองทั้งฉากเลยตอนนี้ด้วยความมึนงง มันต้องเฮลไฟ อุ้ย ตาย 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 ทำไมฉันลอย ลอยอย่างนั้น ทำไมฉันลอย อ้อ เสือขาวชนกันไป นี่แน่ เอาฟีดตูซะงั้น เดี๋ยวก่อน อย่าง อย่าง นี่แน่ ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ต้องฟีดแล้วล่ะ เดี๋ยวตายหมด ชุดใหญ่เลยนะ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่กำลังมา ชุดใหญ่กำลังมา เฮ้ย ชนะ มาก บวกสิบเจ็ดไปค่ะ อยู่ในอันดับห้าสิบสองแล้ว เราเล่นได้อีกครั้งเดียวเองนะ เลยเล่นให้ดูได้น้อยเลยนะคะวันนี้ เพราะว่าแอบกดมานิดนึง <laughs> ทนไม่ได้ แอบเล่นก่อน ลุย กดเสือขาวออกมาให้ได้เยอะที่สุด เอ้ย โดนโจมตีอ่ะ โดนโจมตี อย่าสิ เสือขาวนางมีเสือขาว นางมีน้องอ่างด้วย โอ้โห ลอยรัวๆข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น จ้ะ เฮ้ย โอ้โห กดไม่ทัน อื้อหือ เห็นตอนตัวมันปลิวลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วรู้สึกแบบ รู้สึก รู้สึกเซ็งเล็กๆ ทำไมไม่พัดล่ะเฮ้ย พัดดิ ฉันจะได้พัดคืน พัดมา ถ้าแกไม่พัดฉันต้องพัดแล้ว นางไม่พัดเราก็ต้องพัดค่ะ เออ สุดใจแล้วตอนนี้ต้องใช้เวลานี้ให้ได้ดีที่สุด ต้องตอนนี้เท่านั้น ต้องทำลายให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเขายังมีพัดอยู่นะคะ เขายังมี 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 อ้า ตาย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  อ้า ตายตายตาย อ้า นายยังไม่ได้ใช้พายุเลย แต่ฉันใช้พายุไปแล้ว แล้วฉันก็หมดของแล้ว แล้วตอนนี้มันก็บุกมาแล้ว ทำไงดี ทำไงดีเนี่ย อย่าสิ ตื่นเต้น ตื่นเต้น อย่านะ อย่าทำฉัน <laughs> เริ่มบ้าแล้ว รู้สึกทำไมตัวมันออกช้ากว่าปกติ มันไม่ได้ออกช้าใช่ไหม ฉันคิดไปเองใช่ไหม อืม ตัวตายอ่ะ ตัวข้างหลังตาย ตัวข้างหลังตาย โอ๊ย เกิดแล้วแล้ว ยังไง ยังไง เอาตัวก็ไม่มี ทำไงดี เอ้ย เออ เอา เอามาตายอีก จุดเปลี่ยนเลยนะเนี่ยจุดเปลี่ยน มีความเมื่อยมือ แล้วรู้สึกเราจะโดนโจมตี กลับมา เราโดนโจมตีกลับมาอยู่นะคะ เฮ้อถึงหน้าบ้านแล้ว กรีดกรีดกรีด โอ๊ยแพ้ โห ลบยี่สิบเลยเหรอ เล่นไปแทบตายกลับมาที่เดิม ผมนี่เซ็ง ฮึ